เอ้ยมันแพงมาเอ้ยไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยไอ้
เพิ่นขายอะไรไปเนี่ยตัวนี้
บ่
เพิ่นเอากาบ้านบ่
หายยังหมื่น
ให้จักหมื่นในหนวดฮะ
53,000
หก เดี๋ยวจะบอกฉีดจะบอกฉีดเดี๋ยวจะไปเยี่ยมมาฉีด
63,000
เขาซื้อ เจ้าที่เอาเขาก็สิซื้อบ่ เอา
63,000 63,000บ่เป็นหยัง
เขาซื้อเจ้า63,000ได้นี่
ตลาดยโสธรครับเถียงกันอีกแล้วครับพี่น้องเรื่องสีสีบ่สีนี่ เอา คือ
63,000
ตีปากเด้อมึงหน่อยนะมึง ใส่ไปไหน มันหายใจไหนลุงหนวด
63,000ทางผลเสียว5,000มั่ง
ตัวใดโอ้
65,000โอ้ยอันนั้นแล้ว
ตลาดยโสธรเชียงวางมื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 11 65,000
เอาดอก เขาจะไปเป็นเสื่อง
เขาไม่ขายแล้ว 65,000เอากลับบ้านไม่ขายไม่ขาย ไม่ขายแล้วตัวบอกย่อยนึง
หลังว่าแต่แปด
พี่น้องแจ้งข่าวนิดนึงเด้อ เนื่องจากว่าตอนนี้เมื่อกี้ถามพวก นี่ห้อยเวียดแล้วว่าน้ำท่วมบ้านมันอยู่เด้อครับเป็นอาทิตย์เลยตอนนี้ แถวเมืองอ้อยหั่นเมืองเวเมืองด้านนั่งเนี่ยท่วมเบิดเลยแล้ววะ งัวควายตัวนี้มันติดอยู่มุกดาหารได้มันออกมาจากไหนกันตอนนี้ ครับ เห็นว่ามันย่างเห็นว่าเรือบักลายนึงเนาะ นี่7 โมงแล้วพี่น้องปกติมันสิแวบเนาะ แม่นบ่ ปกติมันสิเบ้าเลยเนาะมื้อนี้เห็นว่าเมื่อกี้แล้วมีแต่หัวงัวกับหัวคนพี่น้องมันบ่ออกเลย เอา จักบาทครับตัวนี้เนาะจังซี่นี่39 39ตัวแม่ตัวผู้นี่ลูก ตัวแม่ตัวผู้ ฮะ โอ้ยแม่ <laughs> เอาพี่น้องครับ39เหลือหลายพี่น้อง7 โมงเช้าเดียวละงัวไอ้ควายแล้วเต็มตลาดเลยพี่น้อง <laughs> ขายบ่ได้มื้อนี้ บ่ว่าตัวอ้วนตัวจอยเลยมันขายบ่ได้กันพี่น้องเพราะว่า มันออก ด่านบ่ค่อยได้กันเพราะว่าน้ำท่วมบ้านมันเขาก็ฝากไว้อยู่มุกดาหารได้เขาว่าเด้ ผมถามทีมงานในห้อยงัวผมนั่นน่ะที่ไว้วางใจได้ น้ำท่วมบ้าน
โอ้ยน้ำท่วมหลาย
ท่วมหลายบ่
เออท่วมหมด
ท่วมหมดเลยบ่ นี่บางนี้มันถามบางนี้
ท่วม 500-600 กิโลนี่อากิโลเมตรนี่
ท่วมหมดเลยบ่ โอ้ มา39มีเลขเบอร์โทรให้บ่ใส่มาเบิ่ง
061
061
837
837
7443
7443กูตัวนี้ของไผของไม่เหลตัวนี้นมตัวนี้ กับผู้ใดเนาะของผู้ใด
ของหนูค่ะ
ของตัวบ่จักบาทบุขายจังซี่
ขาย46,000จ้ะสองตัว
46เป็นอ่านเป็นเนื้อไป46มันก็ถือตัวละประมาณ 23,000 เบอร์เดียวกันเด้อตัวนี้ขายได้นี่เจ็บเขาเลยตัวนี้ขายแล้ว
ขายใส่กันจ้ะ
ขายไปแล้ว โอ้งัวเนื้อมันขายไปเลยพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นเอากลับบ้านพี่น้องมันบอกบ่ถือหูกัน <laughs> เจ้าของ สีเรียบร้อยแล้วพี่น้องในรถ เอ้า ราคาก็ยังก็ถือว่ายังอ่อนอยู่ ก็ถือว่ายังบ่ได้ไปไสเลย เดี๋ยว ลบแดดก่อนเด้อย่างมาทางนี้มันย้อนแสงแดดไหม ใส่หลังวะ ใครล่ะ มีจักโตของโต แม่นมันเลยเด้อบ่ นั่นควายกับแม่นบ่ เห็นบ่พี่น้องนี่7 โมงกว่าแล้วได้นี่ เหลือเต็มสนามคือเก่ามึงเอาเด้อ ฮะ บ่ได้ขายจักโตเลย ตัวหูยังเกิดยังขึ้นบ่ มันส่งออกมาได้ตอนนี้น้ำท่วมบ้านเวียดนามที่นี่ เอาก็ว่าพี่น้องฟังตรงๆนี่แหละผมก่อนสิมีข้อมูลยังคนถามก่อนตัวผู้หลายปานใดตัวผู้ใหญ่ตัวเนื้อนี่
35,500
35
500
35,000เด้อครับโอ้ย้อนแสงหน่อย 35,000 บาท ตัวผู้ตัวผู้ ฮะ ตัวใด15,000โอ้แม่สาวนี่บ่ แม่สาว15,000คือ10 ปีกว่าเนาะ ได้บ่
2 ปีเลย
2 ปีบ่ อัน15,000ครับ เอานี่แหละครับเอ้ย
โอ้ย
โอ้ระวังเด้อ หวัดเสียววะ เดี๋ยวถามเบอร์ให้เด้อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าไหร่พอ
29,000
29,000ตัวนี้อยู่ข้างๆกันนี่เด้อ มานำกันบ่กับเจ้านั่น
บ่
บ่
คนละเจ้าครับ
ตัวนี้15,000มาเอาเลขมาให้อ้ายก่อนเฮ้ยตัว เบอร์
083ครับ
083
995
995
8088
8088ตัวผู้หลายปานใด30,000
ตัวผู้นี่35,000ครับ
35,000เด้อตัวหัวทางไหนลูก
หัวกุซุ้มครับ
กุดชุมยโสธรตัวนี้15,000ตัวใหญ่อะไรปานใดพอตัวใหญ่นี่
ฮะ
หมื่นเท่าไหร่
29,000
29,000
เออ
เวียดให้หลายปานใด
เวียดให้24,000
หายกัน5,000กว่า
เออ
น้ำท่วมบ้านมันตัวมัน ออกมาได้ตอนนี้
เออ
เออมันค้างอยู่หมู่ซื้อหน่อยลง
มันเลยซื้อ ถือสิ
มันซื้อถือมันซื้อหน่อยลงน้ำดีไม่ดีมันจะมาขายเอาขึ้นได้สิ
เออ
เห็นบ่ มาเบอร์มาพอโทรศัพท์มา มีเลขบ่
080
080
064
064
1709
1709
เออ 29,000ครับ
29,000เขาให้ละหมื่นหมื่นสองหมื่นสี่ ไปเอาจากชั่วโมงหนึ่งไล่ชั่วโมงหนึ่งครับ ผมสิไล่สดแล้วก็ไปลงคลิปปกติให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อทางบ้าน ผมถ่ายสองเครื่องตัว
ตัวไหม
นี่ขายเลยเฮ้ย ขายอะไรปานใด
ไปซีม20,000กว่าครับ
สองตัวโอ้ สายคน ขายไปแล้วตัวนี้ สองตัวพี่น้อง24,000ตัวละ12,000เฮ้ยกับประมาณนี้ละ12,000นี่ละส่งนี่ละพี่น้องมันงัวประมาณหมื่น ยี่สมปอยเขาห้อง12,500เขาห้อง2,500แต่ว่าขายแท้กับ12,000 20,000สองตัว24,000โอ้แม่ลูกบ่ ไปเลยโอ้ยนอน โอ้ได้หลายพี่น้องครับ ย่างเข้ามาข้างในก่อนเด้อ อุ้ยเหลือบักลายหนึ่งว่ะ ไปใส่ลูกไม่ใส่ละพอลูกมัน
แม่มัน
ไปแม่มันอยู่ใส่ เขาเงี้ยวๆน่ะบ่ ลูกมันเช่าหลายปานไหน
ลูกมันบ่
บ่ทั้งแม่ทั้งลูก
13,000
13,000ย่างไปเบิ้งเดี๋ยวจะไล่สดให้ นี่แม่อยู่นี่13,000พ่อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องลูกมันงามเด้อ ลูกน่าจะเป็นตระกูล31นี่ลูกมันอยู่น้อยๆลูกน่าจะเป็นเคฟ31 13,000โอ้ถือนะพอเนาะสองโต สองโต13,000
เออแม่ลูก
พาดพ่อไปเลี้ยงอยู่เด้อครับ มีเท่านี้บ่พอ มีสองโตเท่านี้บ่พวก
ขายแล้วอยู่นี่
โอ้ตัวนี้13,000ว่าทางไหนล่ะพอ
ว่าอยู่บ้านบากเลย
เป็นบากเนาะยโสธร โอ้ถึงแดดได้จำเลยเนาะ
หายแล้วพ่อ
ห้วยให้เพิ่น10,200ผู้เด้นี่ โอ้
เอามันต่ออยู่ต่ออยู่บ่ มีเบอร์บ่ มีเลขโทรศัพท์บ่ บ่มีเนาะเอา
มียิงขอก็ให้ผู้ชายของก็ให้
เอ้าเพิ่นบ่ขายแล้วพี่น้องครับ12
หายบ่หรอ
เพิ่นต่ออยู่เพิ่นให้11โอ้เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ ขายแล้ว ขายแล้ว
หายแล้ว
จักบาทให้เบิ่ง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 คุยเบิ่ง
นั่น
แต่ว่า
1ตัวไหน2480ก็พอเอาอยู่ งัวแม่ลูกลูกแม่ลูกพอ
ลูกแม่
บาท28,500 24,800ตัวนี้ขายได้พี่น้องครับ งามแท้เขาก็ซื้ออยู่เด้อครับเด้อ งามแท้เขาก็ซื้ออยู่
เออให้เราซื้อไปโลดนะ ไปซื้อเราโลดจังอัน ถามเรา
ขายไปละ24,800โอ้เลี้ยงหลายเขาหลายมื้อแต่ว่า ไปเด้อผมสิค่อยๆไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวให้เราจ่ายก่อนเจ้าจังอันว่า ไอ้เจ้าซื้อของเขาไปหยัง
เข้าบ้านกันพี่น้องครับ น้ำ ตัวนี้เขาก็ตัวนี้งามอยู่เด้อตัวนี้แม่สาวตัวนี้จะถามให้เด้อครับ จักบาทที่พอแม่สาว ได้ปานใด
เขาให้12,000
ให้12,000บ่ เมื่อกี้ตัวผู้ก็12,000ตัวแม่ก็12,000ตัวนี้ก็มันได้จักเดือนแล้วพอ
เดียว
ฮะ ปีกว่าแล้วบ่ ไอ้ปีกว่าแล้วเด้อครับ12,000เขาออก เมตร40ความสูงเพิ่น กกหางเรา เอา แข้งเบิ่งขา12,000เขาให้ ปีกว่าละ มีพอมีเลขโทรศัพท์บ่มีเบอร์บ่ เบอร์มีบ่
เบอร์
ครับ
โอ้มีอยู่แล้วมันจำได้บ่
จำบ่ได้เนาะเอา12,000 12,000เด้อตัวนี้ครับผม จำบ่ได้เพิ่นว่า โอ้แป๊บเดียวเก่า10นาทีแล้วเว้ย มาเอาตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้ แม่ลูกบ่ แม่ลูกลูกกับ อุ้ยลูกมันใหญ่แฮงเนาะน้อยเนาะ ลูกมันใหญ่เนาะพอเนาะ ลูกมันงามอยู่พี่น้องเม็ดลูกซ้ำแม่เลยเนาะ แม่มันขึ้นน่ะตินี่เครื่องมัน
ใส่ไว้เดือนหนึง
สมล่ะ สมโตบ่
แพทย์เอาไปเซ่
ฮะ
ใส่เอาไปเซ่ไว้
สมหลอด
สมรอย
โอ้แม่เพิ่นใส่เอาบะเช่ไปพี่น้อง สมหลอดไปเด้อ
หาตุลาว่ะ
หลอดมันราคาหลอดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้น้ำหลอดมันน้ำเชื่อหลอดเท่าไหร่
ตอนละ700
700สมได้จักหลอด
สมรอยเดียว
อุ้ยหลอดละ700หลอดเดียวพี่น้อง ตลาดผมไปงานประกวดโคกระบือเนี่ยหลอดละ50 บาทได้พี่น้อง <laughs> ไอ้20หลอด 1,000 บาทตก50 บาทมาขายพอโอ้ เขาต้องเอาไปผสมน้ำนอค่าจ้างเขานำลืมไปขอโทษ
งาน
เขาซื้อออกมาจากหม่องมันเนี่ยหลอดละ50 บาทแต่ว่าเขาผสมเขาค่าแรงน้ำอีก600กว่าบาทก็ ลืมไปโคมนี่หลายใบหลายเท่าไหร่
ก็มีสามหาเนี่ย
35,000เอาลูกแม่แม่ลูกลูกแม่ลูกแม่ผสมเรียบร้อยเอาไปเช่
ก็ลูกเขาจัน
ใส่ มุดตันบ่
แม่
ใบหลอดยังอยู่ครบอยู่บ่
บ่
บ่เหลือเนาะ
เขาว่า
คันแม่ลูกมันสิแบ่งหลายปานใด
17 500
ถอยให้บังถอยเอาเบิดลบกล่องก่อน ลูกมันเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
17 500
17,000เนาะเอาที่เหลือเป็นราคาแม่ มาขอเบอร์โทรศัพท์พอ
064
064
828
828
8533
8533
ศิลาลาด
ศิลาลาด ทีมงานศิลาลาดมาหลายบ่มื้อนี้ทีมงานเฮาแหม
มาหลายก็มากับตำรวจแหละ
จักไปทางใดหมดเนาะเพิ่นบ่เห็น
ไปไหน
เอาทวนราคาเมื่อกี้โทรเอาทวนไหมเบอร์ไหมเบิ้ง
064
064
828
828
8533
8533
โทรมาได้เลย
ศิลราช งวดนี้เขาซื้อหรือวะนี่ ซื้อเนาะควายเนาะ งวดนี้มันซื้อเหรอพี่น้องที่มันเต็มขึ้นรถนี่ แต่ก็เหลือหลายเบิ่งทีล่ะเบิ่งสภาพสนามเลยเหลือหลายพี่น้องเด้อ เหลือหลายครับเหลือหลายอยู่ควายเต็มตลาดเลย ยังง่วงกันยังพ่อออก ไปเดี๋ยวสิยางทะลุเข้ามาทางโซนง่วง ง่วงงามมาที่นี่ง่วงงามที่เหลือจากโตเนาะไปนี่ ผมเข้ามาทางโซนง่วงงามเลยพี่น้องเขาจริง เดี๋ยวเด้อ รถง่วงกำลังเข่าที่นี่เดี๋ยวมันสิง่วงตื่นอีกเดี๋ยวเราแป๊บนึงก่อน เอารอๆนี่ก่อนเว้ย บ่ต้องเข่าพี่น้องเพราะว่ารถง่วงกำลังเข่าอีก มายางมาทางนี้ตัวนี้ ใส่ละง่วงใส่เจ้าบาทพ่อสิ
ฮะ
ขายล่ะ
ยัง
ขายปันได
2,500 2,500
12,500 บาท
แม่
แม่สาวครับเม็ด40บ่ถึงเนาะ เกือบถึงเนาะ
เรียกถึง
38 39
แม่ ผู้รอดก็ได้
12,500 บาท แล้ว ไม่เท่าต้นไรปานไหน ต้นนั้น
ราคาเดียวกัน
ซ้ำกันเด้อพี่น้องสองโต
25,000พวกรถ25,000
เบิดนี่ราคา25,000
แม่
25,000สองโตถ้าซื้อยกแห้งถึงเนาะ
แม่
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ ใส่มาเบิ่งพอ เลข
080
080
797
797
8463
8463ง่วงอยู่สนามโทรเอาพี่น้องครับตอนนี้25,000ขัดขายกระแทลดมาหน่อยหนึงอยู่เนาะ
ครับ
ว่าทางไหนพอ
ว่าจะสัวเขานี่ครับ
ไปโสธรเนาะ
แม่
โอเคโอเค เขาเล็งมาหน่อยตัวนั้นเว้ย เท่าแค่นี้สิเล็งอยู่ไหนเล็งอยู่หน่อยตัวนั้นเดี๋ยวจะไปตามอีกเด้อแล้วมันต่ออยู่หูยากันตัวนั้นโอ้ยตัวนี้ขายนะพอหน่อยเนาะ สีตัวนี้เนาะเขาขายอะไรไปตัวนี้
โอ้โห
ขายไป เรียบร้อย ซื้ออะไรไปเนี่ย ซื้ออะไรไปไหน
5,000เลย
ตัวเดียวป่ะ
น้อยนี่เมีย
<laughs> พ่อไปเลี้ยงอยู่ <laughs> พ่อไปเลี้ยงอยู่5,000เนาะ เอาแยกลูกไปเหรอเหลือตัวเดียวพอหลอด
ทะเบียนรถยังเนาะ
นี่เย่ นี่แหละ
ตัวหน่อยขายไปละ5,000มันงามอยู่เด้อ
เขายุท่าก่อนนะ
บ่นี่ จอดข้างในใส่ไว้ข้างในกระดิ่ง นี่แม่มั่วแม่ม่านมา
เอาจุงไปจุงไปพอ จุงไปให้กับส่งเขาไป สร้างมันกำลังว่างๆรถกำลังเข่าของเขาพอได้พี่น้อง
ไล่ดาบเจ้า ไปหลอดมูนไป
หรือจะไปตัวเดียวกันมันจะไปได้บ่ แล้ว เดี๋ยวทายมาเนี่ยเมียสาวอะไรไปในเรือเท่าไหร่
แม่สาวอยากได้13
13,000 13,000เอ่ยกับน้องมันเนาะพี่กับน้องมันเอา13,000งวดทางไหนพนมไพร
บ่นี่ล่ะแถวบ้านเฮานี่ล่ะนี่
13,000เม็ด40ได้อยู่ตัวนี้ขายไปละ5,000งวดประมาณปีได้เนาะเกือบปีเนาะ7-8 เดือนวะ
8 เดือน
7-8 เดือนวะ เอาติดโบสหน่อยหนึงพี่น้องขอเลขโทรศัพท์ให้ผม
093
093
492
492
1096
1096น้องมันขายไปพี่น้อง5,000เด้อ นี่5,000ขายไปนี่ โอ้อยู่นี่ดีวะมันมีโฮมวะ <laughs> ตั้งหน้าเขาว่าตั้งไหนพี่น้องรถมันเขาอยู่เดี๋ยวมันสิ ง่วงมันตื่น7 โมงนิดๆแล้วมานี่ มาตัวนี้ เขาขายยังไงเนี่ยผมทายมันยังวะผมบ่ทายเอาตัวนี้ แม่ลูกลายวะ แม่ลูกบ่ โอ้ตัวนี้บอกจังสูงเลยเนาะ ตัวนี้อะไรไปไหนตัวแรกเนี่ย
ว่าเพิ่นจับไป
โอ้ เอาคุณไปอยู่พี่น้องเลยบุกราคากันเด้อ นี่ตัวนี้ของไผวะ พ่อวะ
แม่นขายแล้วครับ
ขายไปแล้ว
ขายแล้ว
ขายจักบาท
ขาย
โคมนี่
ขาย5,000
25,000
เออผมว่า5,000เลยขาด5,000อยู่2
25,000 สองตัว
24,800
24,800ตัวนี้ ปิดการขายไปแล้วโอ้ยพามาทันเพิ่นเด้อพี่น้อง ง่วงบักงามนึงเนาะ24,500เห็นบ่ เวียดซื้อบ่หรือคนไทยซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยงเนาะ เขาซื้อไปเลี้ยงครับ โอ้กำลังเข้าน้ำกันเว้ยโอ้ อาดแม่นงว โอ้งัวเลี้ยงเด้อตัวนี้ ของไผเราตัวนี้ของไผ เจ้าของบ่อยู่ครับ
ของดีแท้เนาะ
ครับของไผเนาะตัวนี้แม่ เจ้าของบ่อยู่ เขาสิไปทางไหนแล้ววะไปย่างครับมา ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่ครับ ของไผตัวนี้สองตัวผู้สาวหน่อยสองตัวนี่มันขายแล้วบ่ ของพ่อบ่ มันขายอะไรมาไหนจังซี่ ฮะ 11,000บ่ ถึงตัวละ 5,500นะ เออก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเมื่อกี้เขาขายไป5,000ก็ซ้ำนี่แหละแต่ว่าตัวนี้สีแดงกว่าเด้อ เอามันหน่อย ไป รถเขาไป ตั้งหลายคู่เก่าว่ารถวะอัดกันอยู่หันตั้งนานนะไปย่างครับมา ลุยเขาไปไทย ไปย่างกันมาพี่น้องครับ เดินเข้ามาเดินเข้ามา บางคนเพิ่นก็ตอนตื่นสวยเลยพี่น้องมื้อนี้มื้อเฮ็ดงานแนวแน่มื้อนี้ แต่ว่าก็แนวโน้มก็คือมื้อนี้มันจะอืดหน่อยนึงเพราะว่า มันส่งออกบ่ได้เวียดนามมัน น้ำท่วมบ้านมันน่ะมันซื้อไปมันก็เอาไปขังไว้ <laughs> มันฝากไว้ทั้งมุกดาหารพี่ใดเขาว่าถามบักเวียดนามได บักเวียดนามหน่อยผมฟังเอง ไปบ่ได้พี่น้อง จักโมงแล้ววันนี้